อืม อืม โอ้ยแซ่บแซ่บเบิดบ้านพี่น้องดูอายออกคนฟวนอยู่ อืม ทำไมน้องเพิ่นเอามาให้ น้องอยู่โรงงาน
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ข้อยก็สิพามาแกงหน่อไม้ใส่เห็ด อ่าก็สิมีหยังแหน่ก็มีบักอือน้อยนี่ก็จะมีเห็ดขอนขาว อ่ามีหน่อไม้ มี ผักขาหน่อยหนึ่งกับผักอีตู่ อันนี้ อันนี้คือข้าวเบียร์บ้านข้อยเอิ้นข้าวเบียร์คืออัน ข้าวเหนียวเรานี่ล่ะแช่แล้วก็มาตำใส่บักพริกเอิ้นข้าวเบียร์ ขาดบ่ได้ก็คือน้ำยานาง มาจ้ะมาลงมือเฮ็ดกัน จ้ะก่อนอื่นก็เอาน้ำยานางใส่ก่อน โอ้ยตกใจ หม้อมันร้อน เอาน้ำยานางใส่ เนี่ย มาใส่น้ำยานางก่อน พอน้ำยานางเดือดแล้วก็ เอาข้าวเบียร์เราใส่นี่ ข้าวเบียร์เรา ใส่เลย เราก็คน เดี๋ยวมันติดหม้อ เดี๋ยวข้าวเบียร์เรามันเป็นก้อน คนคนสักหน่อย เดี๋ยวข้าวเบียร์มันติดหม้อ พอหม้อมันเดือดได้ที่แล้ว เราก็เอาหน่อไม้ใส่ เนี่ยหน่อไม้เราต้มแล้วเรียบร้อยเราใส่เลย ใส่แล้วเราก็คน คนจักหน่อย เอาหน่อไม้ใส่แล้ว เอาบักอื้อหน่อยใส่เลย ผักเรา บักอื้อหน่อยใส่ บักอื้อก็บ่ได้ซื้อดอกจ้า หน่อไม้ก็บ่ได้ซื้อ น้องอยู่ทำงานเพิ่นเอามาให้ อืม ใส่แล้วปะ อ่าต่อไปใส่น้ำปลาร้าเด้อจ้ะ ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลา ใส่ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย เอาคนให้มันเข้ากัน ปิดฝาไว้บัดนี้ เฮาก็เบิ่งว่ามันเดือดแล้ว บักอึเริ่มสุกแล้ว เฮาก็เอาเห็ดใส่บัดนี้ เฮาก็เอาเห็ด เฮาก็เอาเห็ดใส่ มีลูกโดดนำ สองสามสี่ห้าหน่วย อืม เฮาก็คน โอ้ย มันจะแซ่บบ่ซุมเจ้าว่า แกงแบบบ้านๆ สไตล์สาวโรงงาน เอาซิมเบิ่งซะก่อน โอ้ย แซ่บเบิดบ้านพี่น้องเอ้ย แซ่บคัก เฮาก็ท่าให้เห็ดมันสุกจักหน่อย เฮาค่อยเอาผักลงมาทีนี้ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย พอเห็ดเฮาเริ่มสุกแล้ว เฮาก็เอาผักใส่บัดทีนี้ ผักขากับผักอีตู่ใส่ลงไปเลย เพื่อความหอม หอมเด้อผักขากับแกงหน่อไม้ มันเป็นอิหยังที่แบบว่าเข้ากันเด้ หอมผักขา โอ้ เป็นตาแซ่บบ่ซุมเจ้าว่า โอ้ย มาเด้อพี่น้อง มากินแกงหน่อไม้นำกัน แซ่บๆ หลังเลิกงานคือเก่า มาจ้ะ มากินนำกันเลยบัดทีนี้ สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพ้อกับสาวโรงงานหลังเลิกงานอีกแล้วเด้อจ้า พามากินแกงหน่อไม้ แกงใหม่ๆฮ้อนๆเลยนี่ มึงดูนี่ อืม อืม โอ้ย แซ่บ แซ่บเบิดบ้านพี่น้อง มึงดูอายออกควนๆอยู่ อืม ทำไมน้องเพิ่นเอามาให้ น้องอยู่โรงงาน ก็บักอื้อหน่อย แซ่บเบิดบ้าน อืม โอ้ย ขอหวาน อืม เป่า อืม อืม
แซ่บพี่น้อง เป็นยังไง บ้านๆ ในแบบสูตรของข่อย แซ่บอีหลี อืม ประมาณ อืม ลวกปากข่อย ฮ้อนหลาย อืม ผักขา อืม อืมเอาใหม่ ฝานบ่ให้มันออกกันปานใด อืม ผักขา ไม้มันสด มันบ่แม่นหน่อไม้ดอกหน่อไม้สดนะ หน่อไม้สดแล้วเขาเอามาต้ม มันก็เลยแซ่บ ลูกโดด อืม อืม สดน้ำ โอ้ย แซ่บเบิดบ้าน ฝากติดตามช่องเลยเด้อจ้ะ ช่องแม่องุ่นมะปราง <laughs> อืม หลังจาก ที่บ่ได้กินให้มึง เป็นอาทิตย์มั้ง อืม หน่อไม้ อืม อืม โอ้ย ฮ้อนพี่น้อง ลวกปากข่อย เป่าได้บัดเนี่ย มึงอายฮ้อนฮ้อนๆอยู่ เฮ็ดใหม่ๆเลยเนาะอืม หน่อไม้ คลิปนี้ก็พอกันส่ำนี้แล้วล่ะ คลิปหน้าเรามาพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย